การสร้างความร่มเย็นในสังคมนั้น ทุกภาคส่วนควรส่งเสริมให้ประชาชนได้นำหลักธรรมมาปฏิบัติด้วยความรักความปรารถนาดีต่อกัน เห็นความสำคัญของความเป็นคน และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น ยอมรับฟังความคิดเห็นและเสนอแนะอย่างมีเหตุผล โดยยึดตามแนวทางคุณธรรม และจริยธรรมในพระพุทธศาสนา ซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้โดยวัดที่จะต้องเข้ามามีบทบาทนำที่สำคัญของสังคม
สวัสดีครับคุณผู้ชม บทบาทของวัดในการเสริมสร้างให้เกิดความสงบร่มเย็นในสังคมได้นั้น ควรต้องพัฒนาวัดให้กลายเป็นจุดศูนย์รวมในการนำหลักธรรมเผยแผ่ความรู้ให้กับประชาชน ให้มีความเข้าใจในหลักธรรมอย่างลึกซึ้ง นอกจากนี้ วัดยังจะต้องเป็นจุดศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมของชุมชน ด้วยพลังของบวร อันประกอบไปด้วย บ้าน วัด และโรงเรียน เพื่อสร้างให้เกิดความสงบร่มเย็นในสังคมอย่างยั่งยืนครับ
วัดบ้านหนองบัวระเว ตำบลหนองบัวระเว อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2465 เป็นวัดเก่าแก่อยู่คู่กับสังคมชาวอำเภอหนองบัวระเวมาอย่างช้านาน ปัจจุบันมีพระครูปริยัติญาณโสพล เป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านหนองบัวระเว วัดบ้านหนองบัวระเว เป็นวัดที่เน้นส่งเสริมให้เกิดความรู้ พร้อมปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้แก่ประชาชนในชุมชน โดยให้ทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างค่านิยมที่ดีงาม การอนุรักษ์วัฒนธรรม และเอกลักษณ์ไทย รวมทั้งนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเป็นรูปธรรม โดยกรมการศาสนาได้ส่งเสริมให้วัดเป็นศูนย์กลางของชุมชนคุณธรรม เป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชน ศูนย์กลางการจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา โดยมีข้อปฏิบัติหลักคือ 1. ยึดและปฏิบัติตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา โดยการรักษาศีลห้าและบูรณาการกับการดำเนินชีวิตเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้อง 2. มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้สามารถดำเนินชีวิตอย่างมั่นคง บนพื้นฐานของการพึ่งพาตนเอง ความพอมีพอกิน การรู้จักพอ ประหยัด และคำนึงถึงความมีเหตุผลโดยยึดหลักทางสายกลาง 3. มีการดำรงชีวิตตามวิถีวัฒนธรรมไทย มีความเอื้ออาทร มีขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของไทย และมีการถ่ายทอดภูมิปัญญาของท้องถิ่น สู่การปฏิบัติในชีวิตประจำวันของคนไทย ทั้ง 3 ข้อปฏิบัติดังกล่าว จะเป็นการพัฒนาชุมชนที่ยั่งยืน และการเผยแพร่คุณธรรมจริยธรรมแก่ประชาชนที่เข้มแข็งและมั่นคง ในฐานะที่วัดบ้านหนองบัวระเว เป็นหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนา ในความอุปถัมภ์ของกรมการศาสนา
วัดบ้านหนองบัวระเวได้เสริมสร้างให้เด็กและเยาวชนมีคุณธรรม จริยธรรมผ่านกิจกรรมที่สำคัญ เช่นการเข้าวัดฟังธรรม กิจธรรมทางสถาบัน พระมหากษัตริย์ กิจกรรมจิตอาสา การส่งเสริมประเพณีท้องถิ่น รักษาวิถีไทยวิถีธรรมอย่างชัดเจน เป็นการนำพลังบวรคือบ้านวัดโรงเรียนรวมไว้อย่างเข้มแข็ง นับเป็นความงดงามแห่งธรรม ภายใต้การมีส่วนร่วมของเครือข่ายที่เข้มแข็งในพื้นที่นำมาซึ่งความภูมิใจของคนในชุมชน
และด้วยความร่วมมืออย่างเข้มแข็งของทุกภาคส่วนในสังคมไทย ในการดำเนินงานในฐานะหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนาของกรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม ย่อมส่งผลให้วัด ซึ่งเป็นทุนทางสังคมที่มีคุณค่าและเข้มแข็งของไทย เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่าต่อชุมชน เพื่อร่วมฟื้นฟูวิถีไทย วิถีธรรม โดยมีพระสงฆ์ผู้มีเมตตาและเสียสละเป็นผู้นำในการพัฒนาเกิดชุมชนคุณธรรม ที่สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริง
ทั้งนี้การบูรณาการการทำงานร่วมกันกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชน รวมทั้งบวร จะช่วยลดช่องว่างทางสังคม เพิ่มความสมดุลทางวิถีไทยทำให้คนไทยมีความมั่งคั่ง มั่นคง และความรู้อย่างยั่งยืนได้ในอนาคตครับ และทั้งหมดนี้คือวิถีไทยวิถีธรรม โดยหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนา กรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม ที่ได้นำทุกท่านมาพบกับการสร้างความสงบร่มเย็นภายในสังคม ด้วยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา โดยการร่วมแรงร่วมใจกันของวัดบ้านหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ